ผู้กำกับอ๋อโผล่คอมเมนต์หลังร่วมเฟรมกินข้าวครอบครัวแอฟ ทักษอรในรอบ 13 ปี หลายคนคงเห็นแอฟ ทักษอรมานานในวงการบันเทิงแต่ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันแอฟ ทักษอรอายุ 42 ปีและยังเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งหากไม่บอกก็คงไม่มีใครเชื่อเพราะว่าหน้าเด็กกว่าอายุมากจริงๆและต้องบอกเลยว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอรกลับมาเป็นโสดอีกครั้งหลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟ ทักษอรเนื้อหอมสุดๆมีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบแถมงานก็ยังเข้ามาอีกเพียบล่าสุดแอฟ ทักษอร ร่วมโต๊ะกินข้าวกับอดีตคนรักเก่าที่คบกันมานานกว่า 13 ปีโดยทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพนัดทานข้าวกับครอบครัวโดยงานนี้ได้มีทางด้านผู้กำกับอ๋อซึ่งเป็นอดีตคนรักของแอฟ ทักษอรไปด้วยจนทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียว ซึ่งงานนี้เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์หมวดอ๋ออดีตคนรักแอฟ ทักษอรโผล่คอมเมนต์กลางไอจีหลังได้กลับมาเจอกันหลังเคยคบกันมานาน 13 ปีโดยทางด้านผู้กำกับอ๋อได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิรูปต้นสนซันตาคลอสและกล่องของขวัญร่วมเฟรมกันแล้วดีต่อใจกลับมาเถิดวันวานเป็นภาพที่สวยงามน่ารักมากขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ